เรียนการแจ้งข่าวสารจากชุมชนขึ้นมานะครับทั้งในเรื่องการขายบุคคลที่ไม่ควรขายบุคคลอายุต่ำกว่า 20 บุคคลที่เมาครองสติไม่ได้สถานที่ห้ามขายวัดโรงเรียนสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะหอพักปั๊มน้ำมัน นะครับเวลาที่ห้ามขายนะครับระหว่างเที่ยงคืนถึง 11 นาฬิกา 14 ถึง 17 นะครับสถานที่ห้ามดื่มสถานที่ราชการนะฮะโรงเรียนวัดสถานที่สาธารณะ นะครับการโฆษณาที่อวดอ้างชักจูงนะครับแล้วก็ให้โลโก้เครื่อง การโฆษณาโลโก้ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ชาวบ้านเห็น ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้ามีการฝ่าฝืนขอให้มีการแจ้งข่าวสารมาและศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย ศูนย์เล็กที่สุดอยู่ที่ตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทุกแห่งนะครับเมื่อเราได้หรือว่าทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหรือที่จังหวัด เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยเราจะมาทำเป็น ปัญหาแล้วก็ประชุมคณะ ทำงานนะครับอันนี้เป็นคณะทำงานตามกฎหมายในระดับจังหวัด ทุกวันนี้นะฮะสาธารณสุขมีปัญหาอันหนึ่งก็คือเราไม่มีประเด็นที่จะเข้าประชุม เราจึงไม่ประชุมคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พวกเรามีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหากับเรา มีส่วนร่วมในการรณรงค์ของเราก็คือแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการละเมิด กฎหมายเนี่ยทั้งหมด รวบรวมมาแล้วคณะทำงานเนี่ย พ่อสมศรีก็เป็นกรรมการอยู่ นะครับ รวมกันแล้วก็พิจารณาออกมาเป็นข้อๆเลยนะฮะข้อเรียกร้องเป็นข้อๆแล้วจึงเอา ข้อมติพวกนี้เข้าที่ประชุมของจังหวัด ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน แล้วบีบออกมาให้เป็นมติ แล้วก็เอาไปทำกัน ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็โอเค ผมยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ปีนี้เราไม่ยอมประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ย เพราะผมเป็นเลขาอยู่ เพราะว่าเราไม่มีประเด็นที่แหลมคมเพียงพอ มันต้องมีประเด็นที่แหลมคมนะครับที่จะแบบเอาเข้าที่ประชุมแล้วก็ทำยังไงให้กรรมการรับรองมตินี้ออกมา ท่านผอ.ท่านก็เคยเป็นประธานในที่ประชุมอยู่กันนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นมติของคณะกรรมการมันจะผูกพันหน่วยราชการทุกหน่วย องค์กรต่างๆที่จะต้องช่วยกันทำ นะครับผมขออย่างนี้นะครับขอให้พวกเราซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยประเด็นที่หนึ่ง อย่าปิดกั้นนะครับเท่าที่ผมฟังมาตลอดนี่รู้สึกเราปิดกั้นอยู่ในกลุ่มคนไม่ดื่มนะฮะจริงๆไม่ใช่นะท่านดื่มไหม ผมก็ดื่มนะครับเราจะได้ พรรคพวกมากกว่านี้ผมคิดว่าในนี้เราก็หลากหลายแต่ว่าพวกที่ดื่มแบบสเปะสปาอย่างท่านชายใหญ่ว่านี่ไม่เอา นะฮะเราจะได้แนวร่วมมากกว่านี้ นะครับอันที่สองก็คือปัญหาต่างๆที่พบจากการฝ่าฝืนกฎหมาย และก็แนวทางที่จะรณรงค์เอาให้แน่ๆว่าเราจะรณรงค์เรื่องอะไรกันเอาให้ชัดและเอาให้มันใช้ได้จริงๆแล้วคณะทำงานประชุม ได้ข้อความที่อยากจะทำตามเนี่ยเข้าที่ประชุมผมก็จะจัดประชุมใหญ่ นะครับพอจัดประชุมใหญ่ผู้ว่ามีมติออกมาอย่างนี้ การจัดประชุมเนี่ยท่านผู้ว่าท่านก็คงไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยขัดอะไรเท่าไหร่หรอก มันอยู่ที่เลขาชงเข้าไป ถ้าชงเข้าไปออกมายังไงก็ผูกมัดหน่วยราชการตามนั้น
เดี๋ยวผมถาม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ประเมินพวกเราเป็นคนประเมิน
เดี๋ยวขอให้ผมถามดีกว่าจะได้ตรงประเด็น
ตามนั้นหรือเปล่า
จะได้ตรงประเด็นตอบตรงประเด็นเลยนะ ผมถามในฐานะสื่อมวลชนนะคือสื่อมวลชนนั้นคาดหวังกับหน่วยงานมากเลยนะเพราะท่านมีอำนาจอยู่ในมือนะฮะท่านมีอำนาจอยู่ในมือทำยังไงจะขยายเครือข่ายของการทำงานที่มันมีมาตรฐานของตัวเองว่ามีเครื่องมืออยู่ในมือแล้วมันเอาไปขยายผลต่อเพื่อที่จะดูว่ามันปฏิบัติได้นะอย่างเงี้ยกฎหมายมันใช้ได้
ผมกำลังบอกไงว่า กฎหมายฉบับนี้มันไม่ใช่ไปว่าไปฆ่าคนตาย นะฮะมันเป็นกฎหมายเชิงสังคมบางประเทศเขาก็บังคับบางประเทศก็ไม่บังคับประเทศเราบังคับเพราะฉะนั้นเชิงสังคมก็คือว่าจะต้องมี ประเด็นจากพวกเรานี่แหละจากทุกกลุ่มทุกองค์กร แล้วเข้าคณะทำงานคณะทำงานก็สังเคราะห์ออกมาเป็นเรื่องเรื่อง แล้วกรรมการชุดใหญ่ ประชุมแล้วมีมติออกมาแล้วบังคับตามนั้นแล้วผมก็เป็นคนที่จะกำกับการบังคับ ครับ